ต็มร้อยนะครับนะ FC เข้าไปศึกษาก็มีนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อเข้าไปจับผิดนะครับ เห็นไหม มันก็ต้องผิดแน่นอนอยู่แล้ว คนเรามันต้องจับอยู่แล้วนะครับ เพื่อเอามาเปิดโปงให้กับชาวโลกเขาได้รับรู้ ว่านี่แหละ มึงนี่แหละ ตัว เขาเรียกว่าตัวต้มตุ๋นนะ ตัวต้มตุ๋น ตัวฉกาจเลยนะครับ คนอื่นเขาคิดไม่ได้ แต่มึงสองคนผัวเมียคิดได้นะครับ แล้วก็มียูทูบข้างกายอีกสองตัวนะครับ คิดได้นะครับ เมืองไทยก็มีสามฤดูค่ะ ร้อนมากนะครับ ร้อนน้อยนะครับนะ แล้วก็ร้อนชิบหายเลยนะครับ ว่านะครับ เหงื่อย้อยหำติ๋งติ๋งติ๋งเลยค่ะ ผัวหนูบอกค่ะ นะครับ นะครับ หนูไม่มีหำ หนูไม่รู้ค่ะ นะครับ ผัวหนูบอกว่าวันนี้ไปทำงานเหงื่อย้อยหำติ๋งติ๋งติ๋งเลยค่ะ นะครับ เอาละครับ งานนี้นะครับนะ มาเกาะกระแสเขาเหรอนะครับ บ่มีเรื่อง นะครับ บ่มีเรื่องจะพูดอะ งงจริงๆ นะครับ เอาละค่ะ ชาโลเพนะครับนะ เกาะกระแสหาอะไรนะครับ เห็นไหม เห็นไหมล่ะ นะครับ นี่แหละครับ คนดีของพวกคุณนะครับ เห็นไหม มุดฮีนะครับ มหามุฮีเนี่ยนะ มหามุนีเนี่ย ทำช่วยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แต่พวกคุณเป็นยังไงนะครับ เทพเจ้าของพวกคุณเนี่ย ไปทำลายครอบครัวของมุนีเนี่ยนะครับ จนแทบจะไม่ให้เหลือที่อยู่เนี่ยนะครับ กะจะไม่ให้มีที่เขาได้เดินเนี่ยนะครับ เห็นไหมล่ะ นะครับ เขาแทบจะไม่มีแผ่นดินอยู่ แทบจะไม่ได้ทำมาหากินนะครับ ไปทำอย่างนั้นได้ยังไงนะครับ เขาช่วยนะครับ พวกคุณเท่าไหร่แล้วนะครับ เขาช่วยจำเลยมันมาเท่าไหร่ โดนหมายกี่ใบ จำเลยช่วยกี่บาทนะครับ ค่ารถค่ารางนะครับ มหามุนีเป็นคนจ่ายเองทั้งหมดนะครับ จำเลยช่วยสักบาทไหมนะครับ เห็นไหมล่ะ นะครับ ช่วยปกป้องนะครับ เป็นหูเป็นตาแทนนะครับ เป็นปากเป็นเสียงแทนนะครับ แล้วพวกคุณก็รู้ว่านะครับ จำเลยไม่ได้ด่าพวกคุณ จำเลยไม่ได้ด่าไงนะครับ เพราะพวกมหามุนีนะด่าแทนไงนะครับ ไอ้จำเลยมันฉลาดนะครับ พวกคุณนี่มันโง่นะครับนะ นะครับ ก็นะครับ พวกคุณไม่ใช่นะครับ พวกเขานี่ฉลาดนะครับ นะครับ ชาโลเพนี่ฉลาดนะครับ มันอยู่ในกลุ่มเดียวกับของไอ้พวกนี้แหละนะครับ มันอยู่ในกลุ่มเดียวที่มีผลประโยชน์กับจำเลยนี่แหละ มันไม่ใช่ใครอื่นนะครับ คนนี้ไม่ใช่ FC นะครับ ไม่ใช่ FC มันเป็นผู้ที่มีผลประโยชน์รายได้ร่วมกันนะครับ มันอาจจะเป็นคนเป็นญาติของทางช่อง YouTube ใหญ่ๆ ที่อยู่ข้างกายจำเลยก็ได้นะครับ มันสมัครใจทำนะครับ เพื่อปากเพื่อท้องนะครับ หยาดเหงื่อแลกเงินนะ แต่จำเลยมันบีบน้ำตานะครับ แลกเงินนะ ใครน่าสงสารมากกว่ากัน ถูกต้องนะครับ อย่างมหามุนีเนี่ยนะเขาก็ทำเพื่อครอบครัวแต่มันก็น่าสงสาร นะครับสงสารตรงไหนนะครับ ก็ครอบครัวเขาก็ยังอยู่บ้านเช่าอยู่ นะครับ และยังไม่ทำ <laughs> ยังนะครับเมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีงานนะครับเนาะเมื่อก่อนแรกๆเมื่อก่อนไม่ค่อยมีงานนะครับฝนตกนิดๆหน่อยๆก็เพิ่งหน้าผัวหน้าเมียก็พากันเข้าห้องก็ลูกก็ออกมา2 คน นะครับแล้วเป็นยังไงพอจะมีเงินมีทองหน่อย นะครับเห็นไหมล่ะพอจะมีเงินมีทองหน่อยมีบ้านหน่อยไอ้จำเลยก็ไปทำลายเขาอะนะครับ ทำลายเขาเขาก็ไม่ได้มาฟรีๆนะครับก่อนที่จะมาหาจำเลยเนี่ยนะครับมุฮีก็ได้นำนะครับเห็นไหมนะ ได้นำบริษัทนะครับบริษัทสินค้าของที่มูฮีทำการค้าอยู่นะครับของเขาดีนะครับลีอานะครับดีนะครับของเขาดีแล้วก็เอามาแค่เอามายืนอยู่ข้างๆจำเลยเนี่ยให้เงิน100,000 บาท นะครับเน้นไหมล่ะจำเลยเลยเหลิงนะครับเลยเหลิงกับตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษนะครับเห็นไหมลีอาขอมายืนแค่อยู่ข้างๆไม่ต้องโฆษณาขายก็ได้ นะครับให้เงิน100,000 บาทนะครับ หลังจากนั้นมันก็เหลิงนะครับแล้วมันก็คิดได้ YouTube ที่อยู่ข้างกายกูเนี่ยมึงต้องทำงานแลกคลิปนะครับกูใจดีสุดแล้วนะคนอื่นเขาให้กูเป็นแสนนะ อันนี้มึงอยู่ข้างกายกูเนี่ยมึงมาอยู่ใกล้ๆกูเนี่ยมานั่งคุยกับกูเนี่ยปากต่อปากเนี่ยนะครับเห็นไหมมึงทำงานนะครับแล้วกูจะคุยกับมึงเห็นไหมนะมันทำตัวเป็นเจ้าใหญ่ยศใหญ่ยศสูงนะครับมันคงจะติดมาจากอีลาเต้ นะครับมันคงจะติดมาจากอีลาเต้นะครับว่าจะลงแล้วนะครับเนาะติดมันฟันเอง